ไม่ได้ยิงอ่ะ
ไม่ได้สั่ง
เอ้าถ้าฟังในคลิปก็ผมได้มาตั้งแต่หลังเกิดเหตุสองสามวันถูกไหมผมถึงสบายใจอ่ะผมยังมี
ตามที่ท่านมากล่าวอ้างรวมทั้งนำพยานหลักฐานมาชี้แจงเนี่ย
อ่า อืม อ่ะ
ตรงเนี้ยท่านมองว่าทางฝ่ายโกทรไม่ได้ยิงหรือว่า
ไม่ได้ยิงอ่ะ
ไม่ได้สั่ง
เอ้าถ้าฟังในคลิปก็ผมได้มาตั้งแต่หลังเกิดเหตุสองสามวันถูกไหมผมถึงสบายใจอ่ะผมยังมีอีกอันหนึ่งทำไมเพราะอะไรผมก็ต้องบอกเฮ้ยเพราะผมมีเบอร์โทรศัพท์ ผมมีเบอร์โทรศัพท์โกนี่เบอร์โทรศัพท์โกถูกไหมผมถึงบอกไอ้ใครที่เกี่ยวข้องนี่อะไรนี่รายการใช้โทรศัพท์โกแล้วคุณดูสิบเอ็ดธันวาคมสองพันยี่สิบสี่นะสายโทรเข้าสี่สิบสามวินาทีนี่เบอร์ใครนี่เบอร์โก อ้าวทำไมอะผมได้อันนี้มาด้วยเพราะอะไรเฮ้ยแสดงคือนี่เวลาเหตุเกิดยี่ถูกไหมนะแล้วการคุยสี่สิบสามวิแค่คุยกับใคร ถ้าพี่คนเรานะถ้าเขาเป็นคน สั่งยิงนะเขาไม่คุยหรอกสี่สิบสามวิเขาแต่ที่เขาโทรมาเขาบอกถึงบอกนะเฮ้ยมาทำอะไรกันมายิงอะไรกันในบ้านกู มันก็สี่สิบสามวิได้ถูกไหมเฮ้ยแล้วอยู่ไหนอยู่ในห้อง นะอยู่ในห้องนอนอ่ะจบอย่างนี้ผมถึงบอกผมมีพยานหลักฐานก่อนเกิดเหตุ ขณะเกิดเหตุ หลังเกิดเหตุเป็นตำรวจเนี่ยนะมีพยานหลักฐานตรงนี้ปั๊บมันสามารถจะเชื่อมโยงได้แล้วผมก็สืบสวนเรื่องตัวเรื่องชื่อ อ้าวก่อนเกิดเหตุใครขนเงินรถใคร รถใครและไอ้ที่ยืนโทรศัพท์น่ะปลุกผีมันมาทำหรือ เอ ไอ มาทำให้ได้ไหมใช่ไหมแล้วใครนั่งคันไหนใครคุมรถไปรถของใครแล้วใครขนผมมีตัว แล้ววันนั้นไอ้ที่บอกอะเห็นไหมไอ้นี่ก็เอ่ยชื่อหมดผมก็มีตัวไงมันก็ยอมรับมันเหนียวตึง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 นะมัน
แล้วความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ที่หลักฐานที่ท่านรองเอามาเอามาเอามาเปิดเผยเนี่ยมันไปเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ตายยังไงอย่างเช่นเรื่องขนสตังค์เรื่องรูปสตังค์มันไปเกี่ยวกับการการ
ก็ ก็มันมี
สังหารยังไง
มันมีไอ้โมมาบอกว่าทางนี้รับเงินสามสิบล้านเพื่อเอามาฆ่าตกลงไอ้ไอ้ไอ้คนตายนะมันเอาเงินเนี่ยเอาไปให้ผู้จ้างวานแล้วเพื่อให้ผู้จ้างวานมาฆ่ามัน ดูมันมันเขียนพอดสิมันไม่รู้ว่ามันเรื่องนี้มันมีอยู่ไอ้คนที่โยนโยนสคริปต์ให้มันไอ้มันก็มีหน้าที่ไปรับข้อมูลจากตำรวจแล้วมาพ่นให้พวกเราเข้าใจไหมแล้วปั๊บอย่างเงี้ยมันก็ไม่รู้มันเรียบเรียงไม่ได้ผมพนักงานสอบสวนผมสืบสวนมาผมได้แค่นี้ผมก็เรียบเรียงได้แล้วสำนวนนี้ถูกไหมไม่งั้นผมพูดทำไมอย่าเบี้ยวนะ ผมถึงบอกแล้วผมให้คุณเบี้ยวก่อนไงนะ มากูผมก็แม่งมันก็กุ้งฝอยตกปลากระพงให้มึงเบี้ยวไง
อ่ะแล้วถ้า
ฮะพอมึงเบี้ยวปั๊บตอนนี้ความผิดสำเร็จแล้วสำนวนนี้
โกโก
กล้าไหมไอ้ไอ้ไอ้รองผู้การมันจะจะแย่เอานะ
ถ้า โกทร